สวัสดีค่ะ ตามนัดนะคะว่า 6 โมงเย็นเราจะมาแนะนำทางไปร้าน Twosisters เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ เจเจ มอลล์ นะคะ อยู่ข้างหน้าเลยติดริมถนนประตูนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเดินตามมาเลยค่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นประตูทางเข้าที่ใหญ่นะคะ ของ เจเจ มอลล์ นะคะ พอเข้าประตูมาปุ๊บนะคะ หันหน้าเข้า เจเจ มอลล์ ปุ๊บด้านขวามือจะเป็น KFC ด้านซ้าย จะเป็นตำแหน่งของร้าน Twosisters นะคะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะพี่จิ๊บ
อย่างแรกเลยนะคะ ต้องมีผ้าปิดจมูกไม่งั้นร้าน Twosisters ไม่ให้เข้าร้านนะคะ
นี่ค่ะ
เพราะว่าเราต้อง safe นะคะ ตามนโยบายของห้าง เจเจ มอลล์ ที่เขาแจ้งว่าต้องใส่ผ้าปิดจมูกก่อนเข้าทางเข้าของร้าน เจเจ มอลล์ เลยนะคะ ยังไงแล้วเสร็จร้านเราก็มีจุดคัดกรอง
นี่ค่ะจุดตรงนี้ค่ะแผนกล้องมาหน่อยค่ะ
นี่เลยค่ะ จะมีป้ายบอกเลยนะคะว่าจะต้องถูกตรวจอุณหภูมิยิงปืนใส่สมองก่อนนะคะ เพื่อตรวจอุณหภูมิของร่างกายนะคะ
ใช่ค่ะกรุณาสวมใส่หน้ากากด้วยนะคะ แล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ที่เราเตรียมไว้ให้ด้วย เดี๋ยวขอเช็คพี่จิ๊บหน่อยค่ะ อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
ได้เลยค่ะน้องมิ้น
36ผ่านค่ะ เข้าได้ค่ะ ก็
36 นะคะเข้าได้แล้วก็ต้องล้างมือก่อนนะคะ
พี่จิ๊บนี่ค่ะล้างมือด้วยค่ะ
ล้างมือก่อนเข้าร้าน
เชิญด้านในเลยค่ะ สินค้าด้านหน้ามีเยอะแยะเลยพี่จิ๊บ
มาที่มุมแรกเลยน้องมิ้นมุมนี้ดีกว่า มุมแรกเลยนะคะ ก็คือมุมตรงนี้นี่เอง สังเกตเห็นไหมคะว่า ตรงเชลฟ์ข้างหน้าเลยจะเป็นโปรซื้อ1แถม1 ซึ่งตอนนี้เป็นโปรโมชั่นของทางร้านเรานะคะ
ใช่ค่ะ เป็นโปรโมชั่นสุดดีสุดเด็ดเลย เป็นโปรโมชั่นจัดซื้อ1แถม1ไปเลยค่ะ
ซึ่งเป็นโปรต้อนรับกับ เจเจ มอลล์ กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช
ซึ่งทางร้าน
่
Twosisters ไม่เคยจัดโปรนี้เลยนะคะ
เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยพี่จิ๊บ
อย่างที่เราบอกว่าเรามีหน้าร้าน
ค่ะ
มีตัวตนนะคะ ก็คือร้านตรงนี้ที่เราตั้งอยู่อ่ะ เปิดมาประมาณ
5 ปีได้แล้วค่ะ
5 ปีนะคะ น้องมิ้นเปิดมาประมาณ
ค่ะ
5 ปี ซึ่งมีตัวตนจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำแต่ละมุมเลยโซนนี้เลยจะเป็นโซนผ้าขนหนูที่
ได้ พรีเมียมเป็นผ้าพรีเมียมเลยพี่
เป็นพรีเมียมเกรดพรีเมียมเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นผ้าขนหนูนะคะที่ทอเป็นลายริ้ว
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้พี่จะขายได้ทุกไลฟ์ที่มีการไลฟ์สดขายของ หรือแม้แต่ไม่ได้มาไลฟ์ขายก็ตามนะคะ
ใช่ค่ะพี่จิ๊บ
จะขายได้ตลอดออกทุกวันนะคะน้องมิ้น เพราะว่าไม่ค่อยมีคนขายนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แทบจะไม่มีในประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ทำไมเราแนะนำเพราะว่าการผลิตยากมากแล้วก็ไม่ค่อยมีโรงงานไหนที่อยากจะทำนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้มี2ไซส์น้องมิ้น
มี 2 ไซส์ค่ะ จะมีเป็นไซส์ 40 คูณ 60 นิ้วนะคะ เป็นไซส์สระว่ายน้ำเลย แล้วก็จะมีไซส์ 30 คูณ 60 นิ้วนะคะ เป็นไซส์ ที่เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ ไซส์ใหญ่เลยนะคะพี่จิ๊บ มี 2 ไซส์ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ยิ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ
ซึ่ง ซื้อ1แถม1เลยค่ะ แล้วเราก็มี3สีตามที่โชว์เลยนะคะ สีขาวน้ำเงิน ขาวเบจ แล้วก็ขาวเทานะคะ
ขาวน้ำ ค่ะ
มาโซนต่อไปเลยค่ะ จะเป็นโซนที่เป็นชุดสังฆทาน
ค่ะ
ทำบุญ
สวยมากๆนะนี่ค่ะ
แนะนำเซตนี้เลยนะคะ ซื้อไปถวายพระ พระชอบแน่นอน เพราะว่าเป็นคุณภาพอย่างดีนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ครบเซ็ต
เราให้ทางโรงงานจัดเป็นเซตแบบนี้ให้โดยเฉพาะเลย
อุปกรณ์ครบเลยมีผ้าด้วยกันถึง2ชิ้นนะพี่จิ๊บเซตนี้ก็จะมีผ้าเช็ดตัวและผ้าเช็ดผมนะ
ค่ะ
มีตัวดอกบัวและเทียนพร้อมเลย พร้อมกับถวายได้เลยค่ะ
โซนต่อไปจะเป็นโซนผ้าขนหนูที่ใช้สำหรับเช็ดผม
เป็น เป็นสีประจำร้านเราเลยนะ
ก็คือตรงนี้จะเป็นสีพื้น
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นสีพื้นเลยเราจะมีหลายสีเลย
ค่ะ
สีประจำร้านจะมีทั้งหมดกี่สีคะน้องมิ้น
สีประจำร้านจะมีอยู่ทั้งหมด5สีค่ะพี่จิ๊บก็จะมีเป็นสีเทาสีแดงสีน้ำเงินสีน้ำตาลเข้มและสีทรายค่ะเป็นสีทรายทองแบบนี้นะคะ
ก็ตรงนี้จะเป็นโซนผ้าขาว
ผ้าขาวมีตั้งแต่ไซส์ผ้าห่มเลยค่ะพี่จิ๊บผ้าห่มไซส์60x 80 มีผ้าเช็ดตัวนะคะไซส์30
ค่ะ
60ผ้าสระน้ำ24.5 ก็มีค่ะ
ไปโซนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะนี่ผ้าเช็ดเท้าด้านหน้าเลยพี่มีหลากหลายเลย
นะคะ ตรงนี้จะมีทั้งผ้าเช็ดเท้าถ้าด้านนี้จะเป็นผ้าเช็ดจานกับผ้าเช็ดปากและเสื่อนะคะ
อ่า ค่ะ อ่า
ผ้าเช็ดเท้าเรามีหลายลายเลยน้องมิ้น
ค่ะ
ลายหยดน้ำนะคะรูปแรกจะเป็นลายหยดน้ำแล้วก็อันต่อไปจะเป็น
อืม
welcome ที่โรงแรมใช้ทั่วไปแล้วก็ผืนต่อไปจะเป็นลายหยดน้ำเช่นกันนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะ เราจะมีหลากหลายสีจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดอยู่5สีเลยนะคะ6สีมีสีขาวด้วยมีสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินเข้มสีน้ำตาลเข้มสีทรายทองค่ะเห็นไหมคะสีทรายทอง
ซึ่งขายดีทุกสีเลยค่ะน้องมิ้นขายดีทุกสี
สีแดง แล้วก็สีเทาค่ะ สวยทุกสีนะคะ ตัวนี้ก็ขายดีค่ะพี่จิ๊บเป็นสินค้าขายดีเลยที่เราขึ้นมาวางหมดนี่เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ร้านเราอย่างที่ย้ำอยู่เสมอว่าเป็นร้านเรารับจากโรงงานที่ผลิตในประเทศไทยเท่านั้นนะคะทั้งร้านไม่มีนำเข้ามาจากเมืองจีนหรือประเทศอื่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรามั่นใจในคุณภาพแน่นอนแล้วก็เรามีหน้าร้านมีตัวตนนะคะวันนี้เราสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
ค่ะ เราไม่ได้ import ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เพิ่งรู้จักเพจ Twosisters ว่าร้านเรามีหน้าร้านเป็นตัวตนนะคะแล้วก็เปิดมาประมาณ5ปีด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเป็นผ้าปูด้วยนะชุดเครื่องนอน
ค่ะ มีค่ะด้านนี้เลยนะคะฝั่งนี้จะเป็นผ้าปูทั้งหมดสังเกตว่าเราเน้นขายสีขาวเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าเราเน้นขายลูกค้าโรงแรม
ค่ะ ค่ะ
4-5 ดาวเป็นหลัก
อ่ะใช่พี่จิ๊บ
เพราะฉะนั้นเราจะมีสีขาวเยอะมากจะมีทั้งผ้าสีขาวที่เป็นลายเรียบก็คือไม่มีลายนั่นเองนะคะแล้วก็ผ้าสีขาวที่เป็นลายริ้ว1นิ้วก็คือเป็นลายที่ตามโรงแรม
ค่ะ อ่า
4-5 ดาวใช้กันนะคะของทางร้านเราจะมีเส้นด้ายตั้งแต่
ค่ะ
100% cotton ตั้งแต่ 180 เส้นด้ายใช่ไหมน้องมิ้นแล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ
210 นะคะ
210ค่ะแล้วก็ 250 เส้น
2 ตัวนี้จะมีแค่ผ้าเรียบนะคะถ้าเกิดว่ามีทั้งพื้นเรียบแล้วก็ลายริ้วจะมีตั้งแต่ 250 แล้วก็
ใช่ค่ะ
300 นะคะซึ่งเรามีให้เลือกคุณภาพหลายอย่างเลยแล้วเราก็มีครบมีทั้งผ้าปูรัดมุมแล้วก็ไม่รัดมุมนะคะแล้วก็มีปลอกผ้านวมเนี่ยค่ะแล้วก็มีด้านบนเลยค่ะด้านบนเลยคือไส้นวมนั่นเองนะคะจะมีครบเซตเลยมีไส้นวมด้วยนะคะแล้วก็จะมีตัวปลอกหมอน
อ่า ค่ะ แบบ ไม่รัดมุมค่ะ อ่า เป็นไส้ ค่ะ
นะคะปลอกหมอนหมอนเราก็มีนะคะ
มีจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะ
หมอนเราก็มีหมอนข้างก็มีนะคะผ้ารองกันเปื้อน
อ่า
เราก็มีนะคะมีทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องนอนที่ใช้ในห้องพักโรงแรมเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เรามีถึง3ไซส์3ขนาดก็จะมี 3.5 ฟุต 5 ฟุต และก็ 6 ฟุตแต่ถ้าคนที่อยากจะสั่งตัดได้ไหมคะพี่จิ๊บถ้าเป็นแบบว่าไซส์ 4 ฟุตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ได้จริงๆเราทำ made to order ได้นะคะแล้วก็ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ อ่าพี่จิ๊บกัน
ค่อนข้างเด่นกว่าร้านอื่นนะคะร้านอื่นปกติแล้วจะไม่มี
ค่ะ
made to order นะคะร้านเรา
ใช่ค่ะ
service เลยค่ะ เพราะว่าโรงแรมบางที่ก็สั่งเตียงพิเศษที่ไม่ใช่เตียงมาตรฐาน
สามารถ request มาได้เลยนะว่าต้องการไซส์ไหนนะแบบไหน
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ร้านเรารับลูกค้าที่ต้องการปักด้วยน้องมิ้น ไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนูหรือผ้าปู
ปักผ้าขนหนูค่ะ
เราปักให้ได้นะคะ แต่ว่าราคาขึ้นอยู่กับลายและขนาดปักนะคะซึ่งแจ้งหน้าร้านได้เลยว่าต้องการลายรูปแบบเป็นแบบไหน
ใช่ ค่ะ
แล้วทาง พนักงานในร้านจะแจ้งนะคะว่าค่าปักประมาณกี่บาท
ค่ะ
แต่อาจจะต้องมีขั้นต่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าในการตั้งเครื่องปักคือทางโรงงานเขาขอนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะไม่คุ้ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของเขานะคะ แล้วก็มาอีกมุมหนึ่งเลยคือเสื่อนั่นเองเสื่อของ
มาในแบรนด์มุกค่ะ
Move ใช่ค่ะ ซึ่งทาง Two Sister ก็รับเสื่อแบรนด์ Move มาขายเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเสื่อตัวนี้พี่บอกเลยว่าขายดีมาก
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าเราขายราคาถูก
ถูกต้องค่ะ
นะคะ ไม่เชื่อลอง search ในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เสื่อลักษณะแบบนี้ลายคล้ายๆแบบนี้ ราคาเท่าไหร่นะคะลองไป
ค่ะ
search ดูก่อนได้
ค่ะ ใครที่ต้องการจะแต่งบ้านสไตล์ modern เนาะ แต่งบ้านเอาไปปูเป็นตรงพรมโต๊ะทานข้าวหรือจะ outdoor ด้านนอกก็ได้นะคะ เสื่อตัวนี้ซักทำความสะอาดได้นะพี่จิ๊บ
ตากแดดได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโรงงานที่เรารับมาแจ้งว่าวัตถุดิบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทนต่อการตากแดดนะคะ
ที่สำคัญเขากัน UV ด้วยนะ
กัน UV เนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือสิ่งที่พี่กำลังจะบอกว่ากัน UV ก็คือสามารถไปปูตากแดดได้น้องมิ้นคือเสื่อไม่ซีดไม่กรอบ
อ่า ค่ะ
ใช้พลาสติกเหนียวอย่างดีนะคะแล้วก็ลายค่อนข้าง
อือฮึ ค่ะ
modern
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วตัวเนี้ย ไปแทนพรมกันเยอะเลยนะคะ ตามคอนโดเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้
ใช่ ช่องทางการติดต่อพี่จิ๊บถ้าสนใจ
แจ้งเลยค่ะน้องมิ้น
ทำยังไงบ้างก็คือมีช่องทางกันถึง 5 ช่องทางเลยนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นช่องทางทางไลน์ค่ะ สามารถ add ไลน์มาได้ค่ะที่ @twosisterbedbath ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ทางเพจที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้นะคะทัก inbox ไปทางเพจได้เลยค่ะ แล้วก็ เข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์นะ เว็บไซต์ www.twosisterbedbath.com หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะพี่จิ๊บโทรเข้ามาเลยที่เบอร์
ได้เลยค่ะน้องมิ้น
061 ค่ะ 545 3892 นะคะ ย้ำอีกทีนึงค่ะ ที่เบอร์ 061 ค่ะ 545 3892 ค่ะ เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์ได้นะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ
แล้วอย่าง เลยน้องมิ้นแล้วอย่างที่พี่แจ้งนะคะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดกำลังมองสินค้าที่อยากไปขายเนี่ยค่ะมาที่หน้าร้านเราได้เลยนะคะมาเลือกได้เลยแล้วก็แจ้งจำนวนนะคะเดี๋ยวทางเรานะคะจะดูราคาให้นะคะจะคุยกับทางเจ้าของให้หรือว่าถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าต้องการซื้อรายการไหนลงทุนขายอะไรนะคะมาดูหน้าร้านก่อนว่าตัวไหนน่าสนใจแล้วค่อยคุยกับเรานะคะเดี๋ยวเราไปแนะนำนิดนึงว่า
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ นี่
ทางร้านเราอะค่ะขายอะไรยังไงบ้างนะคะตาม
อ่า
roll up เลยค่ะน้องมิ้น
แล้วก็ผ้าปู
นี่นะคะก็คืออย่างที่ roll up หน้าร้านเลยคือผ้าปูที่นอนโรงแรมผ้าขนหนูคือคุณภาพดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราขายทั้งปลีกและส่งนะคะซึ่งสามารถซื้อเพียง1ชิ้นหรือว่าจะซื้อหลายชิ้นก็ได้นะคะ
ค่ะ ก็ได้ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่การันตีเลยค่ะว่าราคาถูก
ถูก
ในถูกที่สุดใน JJ Mall เลย
หนูรับ ประกันว่าใน JJ Mall ค่ะในย่านนี้สินค้าเราถูกที่สุดนะคะเทศค่ะ
ในย่านนี้เลยนะคะ อันสุดท้ายสำคัญมากการันตีคุณภาพ 100% นะคะถ้าสินค้ามีปัญหา
อ่า
นะคะภายใน1เดือนนะคะสามารถนำสินค้ามาคืนได้นะคะแต่
ค่ะ ค่ะ มาเคลมได้ค่ะ
ต้องดูก่อนว่าสินค้านั้นเกิดจากอะไรนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามีหลายๆปัจจัยบางทีลูกค้าซื้อไปนะคะแล้วไปใช้ในโรงแรมนะคะแล้วมีการตามโรงแรมเขาจะไปสร้างร้านซักพวกโรงซักนะคะแล้วบางทีโรงซักอะค่ะใช้น้ำยาที่แรงเกินไปทำให้ผ้าเปื่อยผ้าขาดอันนั้นไม่ได้เกิดจากทางเรานะคะเราต้องมาพิจารณาดูก่อนนะคะว่าคุณภาพนั้นเกิดจากอะไรต้องขอชี้แจงนิดนึงว่าเรารับเปลี่ยนภายใน1เดือนก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่า พี่จิ๊บ ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ 1 เดือนแต่ต้องมีสาเหตุ
ต้องดูสาเหตุก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากขายของพี่จิ๊บสามารถสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ไหม
สมัครได้ค่ะอย่างที่พี่ย้ำนะคะหลายๆไลฟ์เลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่มีเงินทุนแต่ว่าไม่รู้เลยว่าจะขายสินค้าอะไรดีนะคะ inbox มาทักมาได้เลยค่ะกับแอดมินนะคะ
ค่ะ ค่ะ แจ้งมาได้เลยเรามีสินค้าราคาพิเศษมากมายหลายรายการ
ใช่ใช่เดี๋ยวแอดมินจะแจ้ง
สามารถมาดูได้ค่ะ
รายละเอียดนะคะให้ทราบว่ามีสินค้าอะไรบ้างและทางลูกค้าสนใจตัวไหนขอข้อมูลขอรายละเอียดได้แล้วเราสามารถทำรูปให้ทางลูกค้าไปโพสต์ขายได้นะคะยังไงแล้ววันนี้เรามาชี้แจงหน้าร้านเลยน้องมิ้นเราดีใจมาก
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ที่ร้านเราเปิดนะคะ
อืม ใครสนใจยังไงก็เข้ามาได้เลยค่ะที่ห้าง JJ Mall นะคะ อยู่ที่สวนจตุจักรเนาะพี่จิ๊บ อยู่ถนนเส้นกำแพงเพชร2ทางที่จะไปหมอชิดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครเข้ามาก็แวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ แล้วก็เรามีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1นะตอนนี้ด้วย เป็นโปรโมชั่นที่ช่วยคนไทยในยุคโควิดค่ะ
ใช่ค่ะน้องมิ้นซึ่ง ผ้าปูสีจริงๆเราก็มีแต่ว่าเรา ข้างหน้าใช่ไหม
ค่ะ
ใช่พี่ยังไม่ได้พูดเนี่ยค่ะคือผ้าปูสีเป็นลายริ้ว1นิ้วนะคะก็สวยเหมือนกันนะคะจะซื้อไปใช้ตามโรงแรมก็ได้หรือซื้อใช้ตามบ้านก็ได้จัดโปรเหมือนกัน1แถม1นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงแล้ววันนี้เผื่อมีลูกค้าบางท่านมาดูย้อนหลัง
ได้ค่ะ มาดูย้อนหลังได้นะคะ สนใจสินค้าตัวไหนทัก inbox ไปหาพี่แอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับช่องทางการติดต่อค่ะ โทรมาที่เบอร์ 061 ค่ะ 545 3892 ได้เลยนะคะ
ค่ะยังไงแล้ว วันนี้เราขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะท่านใดสนใจอะไรก็ทักมาได้เลยทุกช่องทางนะคะเปิดไปกี่โมงคะน้องมิ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เปิดนะคะ ก็ถ้าเป็นวันธรรมดา 11 โมงเช้าค่ะ ปิด 6 โมงครึ่งค่ะ สำหรับเสาร์อาทิตย์ก็เปิด 10 โมงปิด 1 ทุ่มค่ะ
ไม่มีวันหยุดนะคะนักขัตฤกษ์ก็เปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเลยสักวันนะคะยังไงแล้ววันนี้เราสองคนนะคะ
ไม่มีวันหยุดค่ะเปิดทุกวันค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยกับโปรแถม1
ฝาก
1แถม 1 และก็ร้าน
ใช่
Twosisters
ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อครบ500จะส่งฟรีด้วยนะคะลืมจ้างไปซื้อครบ500ทางร้านเราจะส่งฟรีเป็นโปรต่อที่2นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงแล้ววันนี้เราขอลาเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ